เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมนะครับ อันนี้ผมก็มาที่บ่อดินนะครับ แถวปาเซนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงก่อนนะครับ ช่วงกลางๆนะครับ ปลายเดือนธันวานะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ที่บริษัทของจิปรีชาและก็เซมิรันนะครับ ธุรการนะครับ แล้วก็ ดี ไอ เอ็น นะครับ ที่ทำถนนสี่เลนนะครับ นี่ก็มาแวะมาก็มีการตัก ดินอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทอื่นนะครับ ผม ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เป็นบริษัทไหนนะครับ อันนี้แกก็มาเอาดินนะครับ น่าจะไปสต็อก ที่บ้านหรือเปล่านะครับ บริษัทนี้ครับแกซื้อนะครับ นี่ก็ อยู่กับ โคมัสุนะครับ พี ซี สองร้อยนะครับ รุ่นเจ็ดนะครับ แล้วก็ฮีโน่นะครับ เมกาห้าร้อยนะครับ สองหกศูนย์นะครับ แล้วก็มาอีกคันหนึ่งครับ น่าจะเป็นของ บริษัท อะไรสักอย่างครับ น่าจะ ของ ดีเจดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแกก็ชอบมาเอาดินแถวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เอาไปสต็อกที่บ้านนะครับ แล้วก็ที่บ้านแกก็จะมีสามสองสามหนึ่งสอง อี นะครับ ตักอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ดำนะครับ เวลาคนเข้ามาซื้อนะครับ อืม อันนี้ก็เปิดฝากระโปรงเลยนะครับ ร้อนนะครับ โอ้ โอเคนะครับอันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ โอ้ยเห็นได้ป่ะครับเอ้ย เอ้ย โอ้หวาดเสียวนะครับแกนะครับนิดเดียวนะ โอ้ย อืม อืม อันนี้ก็ประมาณ ไร่หนึ่งได้นะครับ หนึ่งไร่นะครับ ที่ตักนะครับ นี่ก็เป็นอีซูซุหรือเปล่านะครับหัวแบบนี้นะครับ อืม ต้องใช้สูตรนี้นะครับเวลารถติดนะครับเวลาไม่ อ่าไม่มีดินนะครับหรือว่าทรายอยู่ในดัมนะครับ ก็เลยต้องถ่วงแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ยกก็อาจจะช้าหน่อยครับ อ่านั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับหรือว่าจะอยู่ที่ฝีมือคนขับด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นฮีโน่ห้าร้อยนะครับวิกเตอร์นะครับ สาม สี่สี่ครับอืม อืม โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมก็ผ่านทางมานะครับก่อนจะไปครับเห็นบริษัทของมุกตารีก่อสร้างนะครับ เจ้าของ โรงเรียนดารุณศาสตร์นะครับ ที่ผมเรียนเมื่อก่อนครับ แกก็กำลังขยายไหลทางอยู่นะครับเมื่อกี้ครับเดี๋ยว ผมก็ว่างๆครับ จะไป ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็เห็น สามสองศูนย์ บี นะครับ แคปเตอร์พิล่านะเวอร์ชันหนึ่งครับ กำลังขยายไหลทางครับจัด clearing ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาชมของนี้ก่อนนะครับ เราจับพิโคนะครับรุ่นเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับรุ่นเจ็ดนะครับตั้งแต่ออกแรกๆนะครับ แกจัดเต็มอุ้งนะครับทุก ตักนะครับที่ครับอืมแล้วก็ดำก็ไม่ได้แบกอะไรครับ จัดตามปกตินะครับอืม อืมอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับอืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับถ้าชอบครับอ่า อืม อืม อันนี้ก็แกตัก ดินที่สต็อกไว้อยู่แล้วนะครับอืม ที่ผมหลังจากนี้ผมก็จะไป เห็นจะไปเห็น โทษทีครับจะไปถ่ายให้ครับของที่ปิชานะครับเมื่อกี้ครับแกวิ่งดินอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นสวนทางกับผมครับผมก็เลยแวะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปบ่อของที่ปิชากันนะครับที่ผมถ่ายให้เมื่อก่อนครับแกน่าจะวิ่ง ถมที่ถนนสีเลนนะครับเหมือนกันนะครับเห็นครับ เดี๋ยวหลังจากตัก คันนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมของสิทธิชาเหมือนกันนะครับว่าแกส่ง รถอะไรมาที่บ่อนะครับตักนะครับ ใส่ดำนะครับอืม อืม อันนี้ก็ร้อนอยู่นะครับโอ้ ไม่มีที่กั้นอะไรเลยครับผมครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อ เอฟ ซี ครับ ถ่ายให้ยอมเลยนะครับโดนแดดครับ เห็น subscribe นะครับ ก็เลย ยอมเลยนะครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับ อืม อืมอันนี้ก็ใกล้จะเต็มเลยนะครับ ประมาณสองสาม ตักอีกนะครับอืม บุ้งกี่ก็ไม่ได้ลั่นอะไรไม่ได้หลวมอะไรครับ ยังดูแลดีอยู่นะครับ อืม โอเคนะครับน่าจะเต็มแล้วครับตักสุดท้ายครับอืม อืม ส่วนมากแถวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคน เอามาเอาดินครับเป็นพื้นที่ครับ เต็มเลยจะเป็นบ่อทั้งนั้นเลยครับที่ตักออกไปครับอืม โอเคนะครับ อืมไปแล้วนะครับโอ้โห ผมจะขอตัวไปนะครับอืมโอเคนะครับเดี๋ยวไปชมของทิพิชากันนะครับ